ในเมื่อเรามี iOS สิบหก แล้วเนี่ยเราก็ต้องมี watchOS เก้า นะครับ ส่วนวิธีที่จะทำให้ได้ใช้ก่อนคนอื่นเนี่ยจะทำยังไง เดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับ แน่นอนครับว่าเพื่อนๆที่อัปเดตตัว iOS สิบหก แล้วนะครับ ก็อยากจะใช้งานส่วนอื่นๆกันบ้างนะ ไม่ว่าจะเป็น iPad โอ เอส รวมไปถึงคนที่มีนาฬิกา Apple Watch นะครับ ก็อยากจะใช้งานตัว watchOS เก้า เหมือนกันนะ เพราะว่าเขาเนี่ยก็มีฟีเจอร์ออกมาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยครับสำหรับตัวนาฬิกานะ แต่ว่าบางคนก็ยังสงสัยอยู่ว่าพี่ครับแล้วจะอัปเดตนาฬิกายังไงครับ กดเข้าไปดูในแอป Watch เนี่ยก็ไม่เห็นจะมีอัปเดตกันมาให้เลยอะวันนี้วันนี้เนี่ยตี๋โดจะพาไปดูวิธีการอัปเดตครับผมเพื่อที่ว่าเราจะได้ใช้คู่กันกับตัว iOS สิบหก ของเรานะครับ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้กด subscribe นะ ก็อย่าลืมกด subscribe กับ Channel อาตี๋รีวิวด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะใช้งาน watchOS เก้า นะครับตี๋โดแนะนำนะว่ามือถือที่ทำการเชื่อมต่อกับตัวนาฬิกาเนี่ยควรจะเป็น iOS สิบหก นะครับหรือว่าเพื่อนๆคนไหนอยากจะลองดูนะว่าตัว iOS สิบห้าจุดห้า หรือว่า สิบห้าจุดสี่ เนี่ยมันสามารถเข้ากันกับตัว watchOS เก้า ได้ไหมก็สามารถลองดูกันได้ครับผมส่วนวิธีการนั้นเนี่ยอาจจะคล้ายๆกับการลง iOS สิบหก นะครับนั่นก็คือการลงครั้งนี้เนี่ยจะอยู่ในโหมดของผู้พัฒนาหรือว่า developer program นะครับซึ่งแน่นอนครับในเมื่อมันเป็นเวอร์ชันสำหรับนักพัฒนานะการใช้งานเนี่ยเราอาจจะเจอบั๊กเจออะไรต่างๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากจะรับความเสี่ยงตรงนี้นะครับตี๋โดแนะนำว่าควรจะรอให้เวอร์ชันเต็มออกมาก่อนนะหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ทำใจที่จะรับความเสี่ยงตรงนี้ได้เนี่ยก็มาอัปเดตด้วยกันเลยครับผมสำหรับวิธีการนะครับเพื่อนๆก็แค่เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ beta profile dot com เหมือนเดิมเลยครับ จากนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็เลื่อนลงมานะครับ ก็จะเจอข้อความเหมือนเดิมนะฮะบอกว่าให้ใช้ผ่าน Safari นะ รวมไปถึงว่าการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยจะเป็นสำหรับนักพัฒนาเท่านั้นนะครับ เมื่อเลื่อนลงมาแล้วเนี่ยก็จะเจอทั้งตัว iPad โอ เอส นะ รวมไปถึง watchOS เก้า ครับ เมื่อเราพร้อมที่จะอัปเดตแล้วเนี่ยเราก็แค่กด install profile ไปเลยครับ ซึ่งเครื่องที่จะใช้ทำการอัปเดตนะครับจะต้องเป็นเครื่องที่ทำการเชื่อมต่อกับตัว Apple Watch ที่เราจะทำการอัปเป็น watchOS เก้า ก่อนนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดแล้วเนี่ยเราก็กดตกลงได้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ย Apple ก็จะถามยืนยันนะครับว่าเราเนี่ยพร้อมที่จะติดตั้งโปรไฟล์นี้หรือเปล่านะครับ เมื่อเราพร้อมแล้วเนี่ยก็สามารถกดติดตั้งได้เลยครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านไปเหมือนเดิมเลยนะ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีข้อความยืนยันนะครับผมแจ้งถึงความเสี่ยงนะฮะที่เราอาจจะต้องเจอนะครับ ถ้าเราพร้อมเนี่ยก็สามารถกด install ได้เลยครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้ restart เครื่องหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็กด restart ได้เลยครับ จากนั้นเนี่ยรอตัว Apple Watch restart สักครู่นะครับ แบบนี้นะ เครื่องของตี๋โดเนี่ยก็จะทำการ restart อยู่นะครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อเราทำการ restart ตัว Apple Watch ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่แอป Watch ในตัว iPhone ที่เพื่อนๆเชื่อมต่อกับตัว Apple Watch อยู่นะครับ เนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเห็นในแถบ General นะครับว่ามีแจ้งเตือนอยู่หนึ่งอันนะ เราก็กดเข้าไปได้เลยครับ ก็จะมีซอฟต์แวร์ให้เราเนี่ยทำการอัปเดตนะครับ เราก็แค่กดอัปเดตได้เลยครับ ความจุของมันเนี่ยก็อยู่ประมาณ หนึ่งจุดหก จิกนะ จากนั้นก็กด agree ได้เลยครับผม จากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้เราเนี่ยใส่รหัสผ่านที่ตัว Apple Watch นะครับ ก็ใส่รหัสผ่านไปได้เลยครับ นะเมื่อเราใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะ ก็รอสักแป๊บหนึ่งครับ ให้ตัว iPhone ของเราเนี่ยเขาดาวน์โหลดซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็ติดตั้งสักครู่หนึ่งนะ ก็อัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกว่ากินเวลาไปนานพอสมควรนะ ถ้าใครที่จะอัปเดตตัว watchOS เก้า นะครับ ตี๋โดแนะนำนะครับว่าควรจะเผื่อเวลาไว้สักหน่อยนะครับ โดยส่วนตัวของตี๋โดเนี่ยอัพไปกินเวลาไปประมาณ สาม ชั่วโมงเลยนะ กว่าจะดาวน์โหลดเสร็จกว่าจะติดตั้งอะไรอีกนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองใช้กันหน่อยนะครับ เดี๋ยวตี๋โดขออนุญาตนะ ในหน้าจอโทรศัพท์เนี่ยก็จะขึ้นนะครับว่าซอฟต์แวร์ของเราเนี่ยจะเป็น watchOS เก้า เรียบร้อยแล้วครับจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวตี๋โดจะลองเปลี่ยนหน้าปัดดูนะฮะ เพราะว่าเขาเนี่ยก็มีหน้าปัดใหม่เหมือนกันครับผมในตัวของ watchOS เก้า นะนะไม่ว่าจะเป็นอลองดูในตัวของ Playtime ก็ได้นะครับ ซึ่งจะเป็นหน้าปัดที่เขาเพิ่งอัปเดตมาใหม่เนาะในตัว watchOS เก้า นั่นเองนะ ก็เรียกว่าค่อนข้างน่ารักพอสมควรเลยครับ แล้วก็ดูเวลาไม่ได้ดูยากนะ ถือว่าดูเวลาง่ายพอสมควรอยู่ครับ หรือว่าเดี๋ยวตี๋โดลองเป็น Astronomy นะ อ่าเรียกว่าเป็นการแจ้งเตือนสภาพอากาศพร้อมกับบอกเวลาไปในตัวนะครับ ตัวนี้ถือว่าดูดีพอสมควรเลยนะสำหรับตัว Watch Face นะครับที่อัปเดตกันเข้ามาในตัวของ watchOS เก้า นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นวิธีการที่เราเนี่ยจะอัปเดตตัวนาฬิกาของเรานะครับหรือว่าตัว Apple Watch เนี่ยให้ได้ใช้งาน watchOS เก้า ก่อนใครนะครับผมซึ่งการอัปเดตในตอนนี้นะครับจะเป็นสำหรับผู้พัฒนาเท่านั้นนะครับสำหรับคนทั่วไปเนี่ย Apple จะปล่อยอัปเดตกันมาอีกทีนะครับคาดว่าน่าจะประมาณเกือบเกือบ iPhone สิบสี่ ออกมานะครับหรือว่าตัวทดสอบสำหรับคนทั่วไปเนี่ยคาดว่า Apple น่าจะเปิดกันออกมาในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับผมก็รอไปใช้งานในช่วงนั้นกันได้นะครับหรือว่าสำหรับใครที่อยากจะลองของใหม่นะครับก็สามารถติดตั้งกันด้วยวิธีที่ตี๋โดบอกได้นะครับแต่ว่าย้ำกันอีกครั้งนึงนะครับผมว่าการทดสอบครั้งนี้เนี่ยอาจจะมีบั๊กหรือว่ามีข้อผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นนะครับซึ่งสรุปนะครับการอัปเดตของตัว watchOS เก้า เนี่ยจะทำคล้ายๆกันกับการอัปเดต iOS สิบหก เลยครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูวิธีการอัปเดต iOS สิบหก นะฮะก็สามารถกลับไปดูได้ครับผมในคลิปก่อนหน้านี้นะครับทางอาตี๋รีวิวเนี่ยก็ได้ทำคลิปไว้เรียบร้อยครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ใช้งานตัว watchOS เก้า แล้วเจอปัญหาหรือว่าเจอบั๊กอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์มาบอกคนอื่นๆกันได้นะเผื่อว่าใครที่กำลังลังเลว่าอยากจะอัพดีไหมหรือว่าไม่อัพดีนะครับจะได้ตัดสินใจกันได้ง่ายขึ้นนะครับผมหรือว่าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามอะไรเนี่ยสามารถเม้นต์มาถามตี๋โดได้ที่ด้านล่างของคลิปนะครับแล้วก็ใครที่ดูมาถึงตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ให้กับ Channel อาตี๋รีวิวด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตใหม่ๆแบบนี้ครับผมสำหรับวันนี้ตี๋โดต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ